เจดีย์ที่เป็นศิลปะสมัยสุโขทัยมีหลายรูปแบบ เช่น เจดีย์ทรงปรางหรือพระปราง เจดีย์ทรงกลมมีฐานช้างล้อม เจดีย์สี่เหลี่ยมมียอด และเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินหรือทรงดอกบัวตูมเป็นต้น โดยโบราณสถานที่มีเจดีย์รูปทรงหลากหลายมากที่สุด คือวัดเจดีย์เจ็ดแถว อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย สำหรับเจดีย์ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของสมัยสุโขทัยคือ เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน ซึ่งพบโดยทั่วไปในเมืองสำคัญสมัยสุโขทัย เช่น ที่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก ตาก เพชรบูรณ์ นอกจากนี้ยังพบที่วัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย